สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ เมื่อวานนี้อ่าบอกให้ว่าบอกว่าถ้ามันไม่เข้ามันไม่มาก็มาเตะตูดแอดได้เลยนะคะอ่ะรอดตัวไปนะคะลาวสามัคคีฟันที่เลขสี่ก็มาที่เลขสี่นะคะ แต่เข้าเฉพาะสายรูดนะคะ ก็ขออภัยกับสายเจาะนะนะคะ แต่ฟันสี่สี่มาจริงๆนะคะ ส่วนในวันนี้จะฟันที่ตัวไหน ฟันที่ตัวไหนดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ดูอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ดูอีกแป๊บหนึ่งจะฟันไปที่ตัวไหนอ่ะหกกับแปดใช่ไหมแอดฟันไปที่เลขหกแล้วกันอ่ะไปที่เลขหกนะ ถ้าหกไม่มามาเตะตูดแอด <laughs> นะคะ สายรูดเราเมื่อวานนี้นะคะ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนสายเจาะก็กราบขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋านะคะอ่ะในวันนี้นะคะในวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันเลยกันนะ ใครชอบตัวเด่นก็ลองหยิบกับไปจับกับตัวเลขที่ชอบแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ส่วนในลาวกาชาดอ่ะมาเตะตูดแอดได้เลยหลุดนะคะ ในลาวกาชาดเนาะก็ขออภัยกันหลายๆเด้อพี่น้องจ๋านะคะ ก็ทำเต็มที่มันก็ยังหลุดนะคะ เราก็ไม่รู้มันจะมาที่ตัวไหน เออ ก็คิดว่าจะมาแล้วแหละเมื่อวานนี้ถึงให้ไปนะคะ ก็ขออภัยกันด้วยนะคะ บางครั้งจับง่ายง่ายบางครั้งจับยากยากนะในแต่ละแนวทางนะคะ บางครั้งลื่นไหลกันจังนะคะ เข้าดีเป็นบางช่วงนะคะ บางช่วงก็อาจจะหลุดนะคะ ก็ขออภัยกันหลายๆเด้อพี่น้องจ๋านะคะ วันนี้ขอให้เข้าขอให้ปังนะคะ คลิปนี้ก็จะให้แค่สองแนวทางเท่านั้นแหละนะคะลาวสามัคคีและลาวกาชาดนะคะ ขอพักหุ้นไว้ก่อนนะคะ พักหุ้นไว้ก่อนเนาะแอดก็ทำไม่ไหวเหมือนกันนะคะทำไม่ไหวเนาะเพราะว่าสูตรการคำนวณมันก็ยุ่งยากอยู่นิดนึงนะคะ ก็หลายแนวทางด้วยก็เหนื่อยอยู่นะคะ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ คิดไปคิดมาเนาะ <laughs> นะคะอ่ะชื่นชอบแคปหน้าจอนะคะหกกับเก้าระวังกันด้วยนะคะหกกับเก้าเนาะระวังหกและเก้านะคะอ่าส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานนี้โอ้เสียดายมากเลยทุกคนนะให้ห้าหก ห้าเก้ามาสี่หกสี่เก้าหลุดไปแต้มเดียว เข้าที่วิ่งรูดที่หกนะคะแอดฟันไปที่ห้ารองที่หกนะ แต่ถ้าใครชอบหกวิ่งรูดที่หกก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้หกสี่ไปนะคะเฮ้ยเนาะอ่ะแต่งวดนี้ลาวพัฒนาแอดก็คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วแหละว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะย้อนสอนไปเข้ากับตัวเลขที่แอดให้ไปในงวดที่แล้วหรือเปล่านะคะ งวดที่แล้วนี่มันย้อนสอนกลับไปในแนวทางที่แอดเคยให้ไปในก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะทุกคนนะ นี่นี่นะคะนี่วันที่เจ็ดนะคะแอดให้ไปที่หก สี่เก้าสี่ นะแอดให้ไปที่หกสี่เก้าสี่แล้วก็หกเก้าสี่แล้ววันที่เก้าเมื่อวานนี้นะคะวันที่เก้าเมื่อวานนี้ผลออกมาหกสี่เก้าสี่เอ้า มันมาออกเนี่ยมันมาย้อนเอาของวันที่เจ็ดแนวทางที่แอดให้ไปตีท้ายครัวมาเลยนะคะตีท้ายครัวมาเลยนี่ เสียดายมากนะคะทุกคนเสียดายมากเลยนะไม่คิดว่าจะออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนอ่ะงวดต่อไปนะงวดต่อไปต้องเข้าแล้วนะคะลาวพัฒนาเนาะ เข้ามาสายวิ่งสายรูดไม่ไหวแล้วนะทุกคนต้องเข้าสายเจาะกันบ้างนะคะสายเจาะเนาะลาวพัฒนาแอดก็คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวเลข ได้มาคล้ายกับตัวนี้มากเลยคล้ายคล้ายกับงวดที่แล้วนะคะคล้ายกับกับงวดที่แล้วที่เราให้ไปแล้วมันพลาดเนาะให้ห้าสี่มันออกสี่หกนะคะให้ห้าเก้ามันออกสี่เก้านะทุกคนนะ ส่วนในงวดถัดมานี้งวดวันจันทร์นะแอดคำนวณเรียบร้อยแล้วตัวเลขใกล้เคียงกับในกระดานนี้มันจะมาออกตัวเลขพวกนี้ไหมนะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะเดี๋ยวรอดูกันว่าแอดจะคัดตัวไหนมาให้เอ้ากระดานหาย <laughs> คัดตัวไหนมาให้นะคะทุกคนเนาะ ก็เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมาที่ตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรเท่านั้นเองนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าสูตรมันจะมีผลดีต่อตัวเลขที่จะออกมาไหมแค่นั้นเองนะคะก็ขออภัยกันกับลาวพัฒนาด้วยนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ตามและให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะคะเอสก็ขออภัยกันด้วยนะคะ อ่ะวันนี้ลาวสามัคคีก็อ่ะและลาวกาชาดก็แคปหน้าจอนะคะระวังหกและเก้าด้วยนะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกการรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ